เมนูวันหยุดนะคะ เราก็ทำน้ำสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตนะคะ ตั้งแต่มีแก้วนี้ก็สะดวกขึ้นเยอะเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ กับสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตของเรา โอ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กับเมนูวันหยุดนะคะ ก็คือเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ต หน้าตาเป็นยังไงคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ เมนูวันนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมปังธัญพืชนะคะ แล้วเราก็ทาเนยนะคะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนโทสต์นะคะ ใช้หม้อของกาบอนะคะ หน้าตาน่าทานเลยค่ะ วันนี้เราทำขนมนะคะ ด้วยหม้ออบไร้น้ำมันนี้นะคะ คือเราเอาขนมปังตัวนี้นะคะ เข้าไปอบนะคะ แล้วก็ทาเนยด้านบน ขนมปังเขากรอบมากเลยนะคะ เพื่อนๆพอจะเดาได้แล้วเนาะวันนี้เราจะทำอะไรกัน ก็คือเป็นโทสต์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนสุดท้าย เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูโทสต์นะคะ อันนี้เราก็จะราดด้วยน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้านหน้าด้วยเม็ดอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์สไลด์นะคะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยไอศครีมนะคะ แล้วก็มีอัลมอนด์ด้วยตกแต่ง วันนี้เราจะทานคู่กับอะโวคาโดนะคะ เป็นเมนูที่ทานอยู่ที่บ้านนะคะ ทานโทสต์ด้วยกันค่ะ